สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีขอรายงานความเคลื่อนไหวความเป็นไปในบ้านเมืองของนครสวรรค์ดังนี้ จากสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดนครสวรรค์ ขณะนี้ทางจังหวัดได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยจากอุทกภัยทั้ง 15 อำเภอรวม 120 ตำบล 1,086 หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน 82,043 ครัวเรือน 185,431 คน เสียชีวิตแล้ว 8 ราย ถนนเสียหาย 249 สาย พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ 163,083 ไร่ สถานการณ์ปัจจุบันยังคงน่าเป็นห่วงเนื่องจากในพื้นที่ 10 อำเภอ คือท่าตะโกบรรพตพิสัยลาดยาวตาคลีโกรกพระพยุหคีรีหนองบัวก้าวเลี้ยวชุมแสงและอำเภอเมืองนครสวรรค์รวม 73 ตำบล 643 หมู่บ้าน 70,851 ครัวเรือนน้ำยังคงขังอยู่ในพื้นที่ซึ่งทางนายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้ตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นแล้วเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับราษฎรที่ประสบภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับราษฎรที่ประสบอุทกภัยจังหวัดนครสวรรค์โดยนายดิษฐรวัชโรไทยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรที่วัดศรีสุธรรมารามตำบลป่ารังอำเภอลาดยาวจำนวน 1,000 ครอบครัว จากนั้นได้เดินทางไปมอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่วัดสระแก้วตำบลสระแก้วอำเภอลาดยาวอีก 1,000 ครอบครัว วันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครสวรรค์ 1,500 ถุง โดยมอบหมายให้นายอินจันทร์บุราพันธ์รองราชเลขาธิการและนายสำเริงเอี่ยมสะอาดรองราชเลขานุการในพระองค์สำนักราชเลขาธิการ มอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์พร้อมมอบยาพระราชทานอาหารและน้ำดื่มให้อีกด้วย วันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงโปรดให้ศาสตราภิชาญดร.นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานสำหรับประชาชนจำนวน 2,000 ชุด และสำหรับพระสงฆ์ 6 ชุด โดยในพื้นที่อำเภอบรรพตพิสัยได้รับ 1,170 ถุงมอบผ่านตัวแทนในอำเภอต่างๆอีก 830 ชุดเพื่อนำไปแจกให้ประชาชนในพื้นที่อำเภออื่นๆที่ถูกน้ำท่วม จากกรณีน้ำป่าไหลบ่ามาจากจังหวัดพิจิตรและเพชรบูรณ์และเทือกเขาในเขตอำเภอไผ่สาลีได้ทะลักเข้าท่วมตลาดสดอำเภอท่าตะโกเขตเทศบาลตำบลท่าตะโก นายอลงกรณ์พลบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้นำข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มจำนวน 1,300 ชุด ไปมอบให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น นอกจากนี้ยังมีสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่จังหวัดนครสวรรค์ใช้เงินทดรองราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์แจกจ่ายอีก 61,859 ชุด สภากาชาดไทย 1,000 ชุด เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ 4,333 ชุด ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมูลนิธิต่างๆอีก 21,356 ชุด รวมทั้งสิ้น 93,048 ชุด ส่วนการช่วยเหลือด้านอื่นๆนายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้สั่งให้มีการตั้งครัวในแต่ละพื้นที่พร้อมทั้งมอบหมายให้นายศักดิ์สมบุญโตหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนำข้าวสารอาหารสดเช่นเนื้อหมูไก่ไข่ไก่ผักน้ำดื่มไปแจกจ่ายให้เพื่อประกอบอาหารแจกให้กับประชาชนเพื่อประทังความลำบากในเบื้องต้น และได้ประสานขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆทั้งมณฑลทหารบกที่ 31 โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติกองบิน 4 เทศบาลนครนครสวรรค์โครงการชลประทานที่ 13 องค์การบริหารส่วนจังหวัด ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 8 กำแพงเพชร ตลอดจนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์และภาคเอกชนร่วมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยมาอย่างต่อเนื่อง ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมีดังนี้
กันยายน 2553 ซึ่งสิ้นงบประมาณ
นายมณีคัชมาศพัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์
มียอดจำหน่ายทั้งหมด
ได้ดำเนินการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยปี
900
2553 ครั้งที่ 1 ตามนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชน นครสวรรค์ส่งผลิตภัณฑ์เข้ารับการคัดสรร100 ผลิตภัณฑ์ผลปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ตามโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP ของนครสวรรค์ได้ระดับ 5 ดาวถึง 14 ผลิตภัณฑ์ ส่วนใหญ่เป็นประเภทอาหารจำนวน 8 ผลิตภัณฑ์เป็นสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร 4 ผลิตภัณฑ์ของใช้ 1 ผลิตภัณฑ์ ผ้าเครื่องแต่งกาย 1 ผลิตภัณฑ์ ได้ระดับ 4 ดาว 27 ผลิตภัณฑ์ 3 ดาว 23 ผลิตภัณฑ์และ 2 ดาว 26 ผลิตภัณฑ์ซึ่งจะมีการคัดสรรในรอบที่ 2 ต่อไป สรุปยอดการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดนครสวรรค์ในปี 2553 มียอดรวมทั้งสิ้น 965 ล้านบาทเศษ ซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชนได้ตั้งเป้าของจังหวัดนครสวรรค์ไว้ที่ 872 ล้านบาทเศษ ดังนั้นผลการดำเนินงานที่ผ่านมาจึงเกินเป้าหมายที่วางไว้ นายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ ที่สำนักงานจังหวัดนครสวรรค์จัดขึ้นตามนโยบายการบริหารงานจังหวัดและกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการหรือกนจ.ซึ่งในปีงบประมาณ 2555 กนจ.ได้กำหนดแนวทางหลักเกณฑ์การพิจารณาทบทวนแผนพัฒนาจังหวัด และการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด และได้กำหนดปฏิทินการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดประจำปี 2555 ดังนั้นจังหวัดจึงได้จัดอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ขึ้นเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ให้กับบุคลากรที่รับผิดชอบในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของหน่วยงานในจังหวัดได้เรียนรู้และฝึกอบรมเรียนฝึกทักษะการจัดทำแผนที่ยุทธศาสตร์หรือ Strategy Map การจัดทำห่วงโซ่คุณภาพหรือ Value Chain และได้มีการจัดทำโครงการแบบย่อ Project Brief โดยใช้ข้อมูลจากแผนพัฒนาจังหวัดปี 2553 ถึง 2556 เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม นายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นำหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนออกไปให้บริการประชาชนตามโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนและบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยลงพื้นที่ตำบลม่วงหักอำเภอพยุหคีรี โครงการดังกล่าวเป็นการเยี่ยมเยียนประชาชนเพื่อนำบริการของภาครัฐและภาคเอกชนไปให้บริการประชาชนในชนบท เป็นการอำนวยความสะดวกสร้างความพึงพอใจสร้างภาพลักษณ์ในสายตาของประชาชนพร้อมทั้งติดตามงานโครงการที่สำคัญรับทราบสภาพปัญหาในพื้นที่ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนที่แท้จริง นอกจากนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดยังได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ยากจนและขาดแคลนและยังมีหน่วยงานต่างๆนำบริการในสำนักงานไปบริการประชาชนตามโครงการอีกด้วย เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม นายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีถวายพวงมาลาและกล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันปิยมหาราชเพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในวันที่ 23 ตุลาคมซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต จังหวัดนครสวรรค์ได้จัดพิธีวันปิยมหาราชขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อพระสกนิกรชาวไทยเป็นล้นพ้น ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอำเภอหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้แทนสถาบันการศึกษาผู้แทนองค์กรภาคประชาชนภาคเอกชนมูลนิธิสมาคมสโมสรร่วมวางพวงมาลาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระราชภารกิจที่สำคัญยิ่งคือการประกาศเลิกทาสทำให้ปวงชนชาวไทยได้เป็นไทยมาจวบจนทุกวันนี้ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์จะนำเสนอข่าวคราวที่น่าสนใจของจังหวัดนครสวรรค์ให้ท่านได้ชมกันในเดือนต่อไปสำหรับเดือนนี้ สวัสดีครับ